การเริ่มปีที่ดีมากๆเลยครับ โอ้โหโอ้โหได้นะครับแล้วบนมาให้เปรี้ยวล่ะครับเปรี้ยวว่าไงเอ่ย
ก็ปกติเป็นคนที่ชอบสวดมนต์อยู่แล้วนะ แล้วก็วันนี้มีโอกาสดีก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เอิ่มเอ่อก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ชีวิตปีหน้าจะได้ดีๆ มีงานดีๆเยอะๆนะ
ครับผม
มีน้องแจ็ควันนี้ไม่ได้เอาไข่มาด้วยนะ วันนี้แจ็คมาเอาบทสวดมนต์มาแทนนะคะ
ครับ ครับผมก็รู้สึกดีมากนะครับที่ได้มาทำอะไรอย่างนี้นะครับปกติปีใหม่เนี่ยจะอยู่รับงานร้องเพลงไม่ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสสวดมนต์ข้ามปีวันนี้ก็รู้สึกดีมากๆครับแล้วรู้สึกแบบจิตใจแจ่มใสครับ
ขวามือรุ่นเด็กสุดครับ
นี่รุ่นใหญ่อ่ะนี่แบบว่าตั้งแต่เป็นเด็ก
พี่หมันครับตั้งแต่ตอนนี้เราร้องเพลงด้วยกันแล้วตอนนี้เรา
ปั่นเชิญนี้ดีกว่าค่ะพี่ปั่นอ่า
ได้โอกาสสวดมนต์ข้ามปีแล้วเป็นไงบ้างครับ
แฟนคลับซ้อนแฟนไอ้ซ้อนแฟนคลับเขาไม่ใช่ไม่ใช่ก็แฟนคลับหนู
เป็นไงบ้างครับพี่ปั่นครับ
พี่ปั่นสวดมนต์บ่อยไหมคะพี่
ขอยืมไมค์ก่อน
สวดมนต์ไม่บ่อยครับแต่ว่าบางทีเข้าวัดไปก็จะสวดตามพระนะครับแต่ว่า วันนี้ถือเป็นวันสวดมนต์ของที่ยาวที่สุดและมากที่สุดและก็ยืนนานที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาแล้วไม่เคย ไม่เคย สวดมนต์อย่างนี้เลยในวันที่สำคัญอย่างนี้มาได้ทำงานด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองใกล้ชิดธรรมะมากขึ้น
ครับผมนะครับมาทางด้านนี้ดีกว่านี่รุ่นเล็กรุ่นเล็กเคนโด้เป็นไงครับตะกี้นี้
ครับ
สวดสวดเหมือนเราส่วนใหญ่เวลาเด็กนอนแล้วเนาะ
พี่ไปห้องน้ำมาใช่ไหมลูกไปห้องน้ำมาใช่ไหม
นะครับผมนะครับรู้แล้วครับเป็นไงบ้าง
ก็ ดีนะครับแบบว่า ปกติถ้าเกิดเป็นแบบวันนี้นะครับก็จะไปเที่ยวแล้วแต่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ครับมาสวดมนต์ข้ามปีสนุกดีครับ
ครับอ่านะครับจะได้ให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเด็กรุ่นใหม่นะครับก็ใส่ใจเรื่องราวของธรรมะดีกว่านะครับรุ่นหล่อของผมดีกว่าน้องพีเมื่อกี้สวดมนต์ด้วยป่ะครับ
สวดครับ
ครับผมนะครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
ปกติสวดมนต์บทไหนเป็นประจำบ้าง
เป็นครับ
บทไหนครับ
ขอนึกก่อนขอนึกก่อน
แกล้งน้อง นะครับผมนะครับนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่เราจะได้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของการสวดมนต์ครับสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็สามารถทำได้ทุกเพศและทุกวัยจริงๆนะครับช่วงนี้ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณมากนะครับน้องๆพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ติดตามผลงานของพี่ๆน้องๆของเราไว้ด้วยพี่ปั่นจะมีออกอัลบั้มอีกไหมคะ มียังคาใจอยู่ อ่ะรอแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
อ้าวไม่ลงพี่ไม่ลง
เดี๋ยว เอาละครับ
ร้องเพลง
เขาไม่ให้ลงเพราะว่าจะกลัวโดนรุมหรือเปล่าครับ
เขาเขาจะให้ร้องเพลงวันปีใหม่
อ๋อ
นะต้องมีรุ่นใหญ่เรานำแล้วแหละนะคะ
โอเค ครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะร้องเพลงร่วมกันนะครับรวมถึงนะครับในวันนี้นะครับเรามีศิลปินแห่งชาติครับที่จะให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงพรปีใหม่กับเราด้วยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับประชาชนคนไทยทุกท่านเราจะมาส่งความสุขนะครับตอนนี้เราไม่ได้ส่งท้ายปีเก่าแล้วล่ะเราต้อนรับปีใหม่เพราะเราก้าวข้ามปีไปแล้วพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า นะครับด้วยพร้อมเพรียงกันนะครับ ศิลปินแห่งชาติเดี๋ยวเราจะขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันด้วยเอ่ย โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะเป็นโชว์ปิดท้ายด้วยศิลปินแห่งชาติแต่ว่าตอนนี้เราจะมาร่วมร้องเพลงพรปีใหม่พร้อมๆกันครับ
ค่ะ
ร่วมกันร้องพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่มา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม รักกันดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี คำว่าขอพรจากฟ้า ให้บรรดาผู้ท่านสุขสี ขอประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาผู้ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจง ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ อยากจะได้ยินทุกๆคนร้องร่วมกันจริงๆนะฮะใครร้องได้นี่ช่วยกันเลยนะครับ
AF ขอเสียงทันทีนึงให้
นี่นะครับตอนนี้หลายๆท่านหยิบกล้องขึ้นมานะครับแล้วก็ซูมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ จนอาจจะลืมไปว่าอันนี้เราร้องเพลงร่วมกันได้นะครับ ช่วงนี้โซโล่ยาวนะฮะเปิดฟลอร์ให้เต้นกันได้นะครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สนุกสุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่ครับ
มีความสุขมากๆนะคะทุกท่านนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาละขอบคุณได้ของจริงนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะสวัสดีปีใหม่เช่นกัน
ถ้าอยู่หน้าเวทีนี้ยังไม่ต้องรีบไปไหนครับเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมปิดท้ายครับด้วยศิลปินแห่งชาตินะครับแต่ว่าใครที่กำลังค่อยๆทยอยเดินทางกลับเดินทาง